กับน้องๆ 23 คนเลยแล้ว เอาแหละเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับโอเค น้องๆได้ไมค์กันแล้วนะครับ คิดดูว่าเป็นการเปิดตัวที่เวทีเราก็ไม่เล็กนะครับแต่ยืนแล้วไม่เหลือที่แล้วนะครับพี่คิวไม่รู้จะขึ้นไปตรงไหนยืนตรงนี้แล้วกันอ้าวน้องๆครับวันนี้ถือว่าเป็นการเดบิวต์ของพวกเราแล้วก็เป็นการเปิดตัวค่ายน้องใหม่ด้วยในวงการ T-POP เพราะนั้นอยากจะให้น้องๆนะครับแนะนำตัวทีละคนสยามสแควร์เดี๋ยวน้องๆเขาแนะนำตัวแล้วส่งเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ เริ่มจากคนแรกใกล้ๆกับพี่คิวก่อนเลยคนแรกชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับกัส BRIQ ครับ
ดีมากดีมาก
สวัสดีครับ Barbell BRIQ ครับ
สวัสดีครับทาดา BRIQ ครับผม
สวัสดีครับพร้อม BRIQ ครับ
สวัสดีค่ะ เค้ก BRIQ ค่ะ
โว้ แนะนำแบบธรรมดาก็ไม่ได้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เพลง BRIQ ค่ะ
เดี๋ยวเราเห็นเพื่อนเราแล้วเราจะยอมเหรอครับ คือพี่ว่ามันจะน้อยไม่ได้แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ เพลง BRIQ ค่ะ
เอาแล้วแหละเดือดร้อนคนต่อไปแล้วแหละยาวแล้วแหละผู้หญิง
โยโย่สวัสดีค่ะ Baitoey BRIQ ค่ะ
เอาแล้วคิดกันเลยนะที่เหลือคิดกันเลยนะ
สวัสดีค่ะ Aim BRIQ ค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ เดียนา BRIQ ค่ะ
เอาแล้ว เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว นางสาวไทยมากหนู
สวัสดีค่ะ ทุลิป BRIQ ค่ะ
นึกถึงโค้ชเชเลยนะครับท่าเมื่อกี้
ค่ะก็ To be BRIQ ค่ะ งานยากมาก
งานยากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งกิต BRIQ ค่ะ
โอ้ น้อยแต่มาก เปลี่ยนไมค์ก่อนนะลูกเปลี่ยนไมค์ก่อนนะลูก เอาใหม่ครับ
Hi guys, it's Minimix from BRIQ. What is good?
สวัสดีค่ะดีน่า BRIQ ค่ะ
โอ้โอ้โอ้ รบกวนผู้ชาย4คนตอนท้ายด้วยนะครับอย่าน้อยนะครับพี่คิวขอเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สิตา BRIQ ค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ Angie BRIQ ค่ะ ยังไงล่ะคะทีนี้ สวัสดีค่ะ Gracie BRIQ ค่ะ
ยังไงกันล่ะทีนี้ <laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โฟมิ BRIQ ค่ะ
โอ้โห full turn
ก็ตาเราแล้วอะเนาะ
เอาสิเอาสิเอาสิ
เนื้อหนาว BRIQ ค่ะ
เอาแล้วแหละ4คนสุดท้ายพี่ขอนะอย่าน้อยนะ
ผมว่ามาแบบน้อยๆดีกว่าครับ สวัสดีครับแทนคุณ BRIQ ครับ
โอ้ มาน้อยแต่เสียงเยอะ
Yo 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 what's up สวัสดีครับฟรอง BRIQ yeah
เป็นการแนะนำชื่อที่มี skill มากครับผม
อ่ะแป๊บนึง 3 2 1
โอ้โห คัดตัวเองด้วย
สวัสดีครับโยชิ BRIQ นะครับ
เอาสิเอาเขาสิ
Show
คนสุดท้ายนะฮะ
ครับ
คาดหวังมาก
3 2 1 5 6 7 8 ครับ สวัสดีครับก่อ BRIQ ครับ
และนี่คือ 23 ศิลปินนะภายใต้สังกัด BRIQ Entertainment นะครับเอาแหละเรามาทำความรู้จักน้องๆกันดีกว่ารวมไปถึงตัวค่ายด้วยคำถามแรกขอถามน้องฟรองก์ก่อนละกันฟรองก์ครับเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่า BRIQ Entertainment นะเป็นค่ายเพลงแบบไหนครับ
BRIQ Entertainment นะครับเป็นค่ายเพลง T-POP ค่ายใหม่ใน เครือ RS Music ครับต้องบอกเลยนะครับว่าค่าย BRIQ ของเรานะครับเป็นพื้นที่รวมคนรุ่นใหม่ครับที่มีความสามารถมีความแตกต่างทางด้านเนี่ยทุกคนมารวมกันถึงทุกวันเนี่ยแบบว่าทุกคนแตกต่างกันมากเลยแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เรารักเหมือนกันคือในเสียงเพลงนี่เองครับพื้นที่เนี่ยครับฟองอยากให้ทุกคนเนี่ยมาสนุกแล้วก็
ครับ
enjoy ไปกับพวกเราครับผม
ส่วนจะเป็น unit ไหนต้องรอติดตามนะครับพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าฟรองก์จะไปอยู่ใน
ใช่ครับ
กับใครบ้าง อยากรู้ต้องรอติดตามครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คำถามต่อไปครับทิวลิปนะฮะกับน้องพร้อมนะครับ ตอบหน่อยดีกว่าว่าคำว่า BRIQ เนี่ย BRIQ เนี่ยนะครับมันมาจากอะไรแล้วก็มีที่มายังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับ BRIQ นะคะก็มาจากลูกรูบิกนี่แหละค่ะที่เราเล่นๆกัน แต่ละด้านนะคะก็จะมีหลากหลายสีแล้วก็เป็นหลากหลายสีที่ชัดเจนค่ะ ยิ่งบิดก็ยิ่งสนุกใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับพวกเราแต่ละวงนี่แหละค่ะ ที่ถ้าได้ทำความรู้จักรับรองว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ให้น่าติดตามแน่นอนเหมือนกับ
โอ้
DNA ของค่ายเราค่ะ ที่บอกว่า Unleash the Unexpected ค่ะ
ครับผม
ตอบไม่เหลือให้เพื่อนตอบเลยนะครับ <laughs> มีอะไรเสริมไหมครับ
ว่าครับนอกจากนี้นะครับคำว่ารูบิกของเราเนี่ยก็ประกอบขึ้นจาก brick ก้อนเล็กๆหลายๆก้อนครับผม
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็เหมือนกับพวกเราที่มีความแตกต่างมีความหลากหลายครับพอมาอยู่รวมกันก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ความสนุกให้ทุกคนได้ดูกันครับ
ครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอบิดบิดไปก็จะเจอสีที่เหมือนกันออกมาเป็น
ใช่
unit ของเรา
ใช่ครับ
มันคือความแตกต่างที่ลงตัว
ใช่ครับผม
นะครับยิ่งบิดยิ่งสนุกยิ่งติดตามก็ยิ่งมัน นะครับคำถามต่อไปครับโฟวิวบ้างดีกว่าครับโฟวิวเมื่อกี้
ค่ะ
โฟวิว
ได้ยินไหม
ครับผม โฟวิวตอนตอบจะมีท่าอะไรไหมครับ
เออ ว่ามาเลยค่ะ
<laughs> เอาซะพี่คิวถามไม่ถูกเลยนะครับโฟวิวอยากให้โฟวิวเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าโฟวิวแล้วก็เพื่อนๆเข้ามาเป็นศิลปินภายใต้สังกัดของ BRIQ Entertainment ได้อย่างไรครับ
ค่ะคำถามนี้ก็พวกเราทั้ง 23 คนนะคะก็จะมีที่มาต่างกันอย่างโฟอะค่ะก็จะมาจากการ casting ของพี่ทีมงานผ่าน TikTok ค่ะ
ครับโอ้
ใช่ TikTok
ฮะ
ประมาณตอนนี้ก็เป็น trainee ประมาณเกิน 1 ปีแล้วค่ะ แล้วก็มีพี่ๆบางส่วนก็เป็น
ครับ
trainee มาพร้อมๆกันด้วย แล้วก็จะมีอีกบางส่วนที่ผ่านการออดิชั่นเมื่อต้นปี 2023 นี้ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็น trainee แล้วนะครับเราเป็น artist แล้วนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะคำถามต่อไปเขาบอกว่าน้องทาดาเนี่ยเล่าได้ดีที่สุดช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าเพลงเปิดดิเนี่ยนะครับหรือว่า D-Day เนี่ย เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยเพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับผมสำหรับเพลง D-Day ของเราเนี่ยก่อนที่จะเล่าเรื่องเนาะเราก็อยากจะมาฝากเพลงกับทุกคนนิดนึงนะครับ สามารถรับฟังได้ผ่านทางทุก streaming platform นะครับ แล้วก็รับชมมิวสิกวิดีโอของพวกเราได้ทาง YouTube ของ RS Music นะครับ แล้วก็นอกจากที่จะมาฝากเพลงเนี่ย ผมอยากจะ ฝากกำลังใจกับทุกคนแล้วกัน เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเปิดดีเนี่ยเรา ทำมาเป็นเพลงที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับ ออกมาทำสิ่งที่ตัวเองฝันนะครับ กล้าทำในสิ่งที่เรายังกลัวนะครับ มันมีท่อนหนึ่งในเพลงเนี่ยผมชอบมากๆเลยครับ มันร้องว่าความจริงกับความฝันครับ ใกล้กันแค่กลั้นใจ เอาหรือไม่เอาก็แค่ get out your mind ครับ เชื่อว่าทุกๆคนมีความฝันครับ อยากให้ทุกๆคนเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำครับ อยากจะบอกว่า อย่ากลัวความล้มเหลวครับ จงกลัวโอกาสที่คุณจะเสียไป ถ้าคุณไม่ได้ทำดีกว่า ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างครับ ฝากเพลง BRIQ DDAY ของพวกเราด้วยครับ
โอ้โห ความรู้สึกของพี่คิวเหมือนพี่คิวกำลังมาฟัง head coach ยังไงไม่รู้ในการใช้ชีวิต ขอบคุณมากๆแต่สิ่งที่น้องพูดเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ความฝันมันไม่ควรอยู่แค่ในความฝันนะครับ เราควรตื่นขึ้นมาแล้วลงมือทำฝันนั้นจะได้เป็นจริงไม่งั้นเอาแต่นอนฝัน วันนี้ก็จะไม่ได้กลายเป็นศิลปินนะฮะอ่ะต่อไปครับน้องมินนี่ครับ น้องมินนี่เฮ้ยโย
Let's go.
<laughs>